ป๊าดโถ
อิหยังจังเป็นแนวนี้
หุ่นอ้ายอู้ยงามแม่
เอ้าเก็บโหลดเก็บโหลด
เจ็ดดอกงามๆเนาะจ้ะ
มาเด้อครับบานนี้มาเก็บเห็ดน้ำหลวงน้ำลานได้บานนี้
เบิ่งขาเพิ่น
โพดโพได้บานนี้ โพดโพอีกทีแล้วเนาะน้องเพ่นเนาะ
แม่นบ่
แม่นอุ้ยทางพุ่น
อาปาก
นี่ละนี่ละนี่ละทั้งลุมนี่ละทั้งลุม
โอ้ พี่พี่พี่ โอ้ มาคักเพิ่น
บ่อยากสิเว้า
บ่มีคำสิเว้าจ้ะ
บ่อยากสิว่า โอ้ย ลูกชายจนห้องอุ้ยอุ้ยน้ำกลนฮะเก็บบานนี่ก็สิหาหลายเลย หันทั้งยาวเจ้าทั้งรองเลยน้องเพ่นบานนี่
เดี๋ยวใจเย็น
นี่ดอกใหญ่ๆนี่เก็บให้แม่ใหญ่เบิ่งแหน่เป็นอัน
ควันตา
เก็บใส่บุญอันให้เป็นขวนสองขวน มนต์เสน่ห์คนบ้านป่านี่คือดอกงามดอกใหญ่ค่ะ
โอ้ ปะโถ
นี่ล่ะครับ ขวนสองมนต์เสน่ห์คนบ้านป่า ใน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมษายนครับผมมัน
บึบ
โอ้ยบึบเพิ่นว่าน้องเพ่นบึ
โอ้
บ
สวัสดีค่ะ มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อจากกะได้พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเด้อจ้ะมาเลาะป่าหาเห็ดคือเก่าจ้ะในวันที่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
ครับผมสวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุขคนครับมาหาเห็ด มื้อนี้ก็ถือโอกาสสวัสดีนำครับผมสวัสดีปีใหม่ไทยครับผมหรือว่าสวัสดี ใน เทศกาลสงกรานต์ครับผม
แม่นจ้ะ
บุญมหาสงกรานต์ครับผม เดินทางไปมากก็ให้ระมัดระวังเด้อครับใส่รถใส่ถนนร่วมกันหลายผู้หลายคนครับผม เป็นห่วงสุขภาพเบิดสุขุสุขคนนำครับ เมาอย่าขับครับผมห่วงก็ให้พักก่อนครับผมจึงไปต่อครับผมพิกัดหมายกับมาพอกันอยู่บ้านสังหอมหมู่เจ็ดตำบลห้วยขาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม มาพิกัดมาหมายเก่าครับผมกะ ไปลุ้นไปชมเลยครับสิมานบอ
ไปจ้า
ครับผมแต่ว่าลูกหลานกะมาสวัสดีในป่าเห็ดเลยครับผม
โอ้ยดอกนึง
เก็บดอกนี้ก่อนนี่
สอง อุ้ยดอกแหลกแหกมานเด้อจ้ะ
ดอกเล็กแหงมานครับได้ละกะตา
นี่
มา ทุกมือก็ลืมครับผม
โอ้
ลืมทายกระตาเด้อครับเก็บเลยอีแม่
อุ้ย งามๆเนาะจ้ะ
ลูกชายก็มาครับมือคนย่างหาเห็ดอยู่ทางไหน
เป็นเห็ดผึ้ง
เล่นน้ำอิ่มแล้วพ่อจักคือ
ผึ้งแดงขาหลายเนาะจ้ะ
แม่นครับมา คือไปเสาไปเสี่ยวแห้งเลย
อุ้ยจะดอกงามๆเนาะจ้ะ
ครับผม พี่พี่คู่หนึ่ง พี่คู่หนึ่ง เห็ดแปลงแง่ง แต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นว่าเห็ดเขาดงออก บ่ทันเห็นอยู่เห็ดพึ่งเข้าดงครับผม
เพิ่นก็เริ่มแห้งแล้วเนาะจ้ะ
ครับดินก็แห้งแห้งแต่ว่าก็มีโอกาสออกได้อยู่ครับ
อุ้ยงามๆเนาะจ้ะ
งามๆครับเห็ดผึ้งแดงงามครับผม
ผึ่งแดงขาหลายเนาะจ้ะ
แม่นครับ คือเพิ่นน้ำเพิ่น
อุ้ย
มีรสชาติหวานครับกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ครับผม
หอมเด้อจ้ะ
ครับผม
เห็ดบดดินเนาะจ้ะ
ครับผม
อุ้ยดอกงามๆ
ออกน้ำปลาเห็ดแดงงามเลยนะครับ มันได้ใส่แฟตซอยเต็มที่เลย
มาแต่เสาเนาะจ้ะ
เอาปลาไปดึกครับผม
เห็นบ่อ่ะ
เห็น
อู้เห็นแต่หัวพอบ่ไปแหวะ บุ้ยสามดอก
หึ
สามดอก
มังพวกไว้มื้อนั้นมื้อนี้
แม่นจ้ะนี่นี่ดอกหนึ่งอ่ะ เอาคนละดอกจ้ะ เฮ้ย เห็นเนาะเหยียบจนมุนหมด
อืม ทางยางนี่
หมเดียวเนาะจ้ะ
ครับ โอ้เสียงรถขนาดนี้
ผมติ๋วเนาะจ้ะ
แม่นครับ
อ้ายอ้ายมามาเป็นเงาเลย
หึ เงาเลยบ่
แม่นจ้ะ
ใส่
นี่ โอ้ยพี่
หึ
โอ้ย ผึ่งติ๋วเนาะจ้ะ
อือ โอ้ดอกงามแฮะ
อุ้ยไปแกงแสบ
ขาเป็นขาดอกเป็นดอก สวย โอ้โจมเลยโจมเลยโจมเลย
นี่นี่ดอกนึง
เฮ้ย
โอ้ยแต่ดอกกำลังงาม
พูดพูดทั้งพูด
ไป
ลูกชายเห็นไหวว่าสันว่า
ไป
นี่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 
โอ้ย
เก็บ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 
เป็นตุ่มคือเก่า
งามเลย
อุ้ยขา
ขาเป็นขาดอกเป็นดอก
ขาตันๆเนาะจ้ะ
แม่นครับงาม เก็บเห็ดน้ำหลงน้ำหลานเด้อครับ โอ้ลายดอกอยู่ด้วย
ดอกหนึ่งอ่ะ
เก็บเลย
โอ้ทางไหนมันก็มี
ทั้งในเอาดอกนี้ก่อนไปยัง
เฮ้ย
อืมอืม เก็บเลยเก็บเลย
อู้นี่เด็ดอีกดอกหนึ่ง
อืม ลูกหกเลยครั้บ
อุ ยขา อันสอนแต่ขาผมนี่แหละ อืมนั่นดีดอกหนึ่ง
ได้
นี่นี่
แม่นี่
หลีหลี
หลีไปใช้นอกนี่เนาะ ดอกไม้อัน
ใหม่ครับ
ไม้ครับ
อุ้ยสอง
สอง
แม่นจ้ะ อุ้ยขา
ขางาม
กำลังสอดขึ้นก็มีเนาะจ้ะ
ครับผม
อืม
เก็บปุ๊บปุ๊บ
บู๊ย
งามเนาะ ได้ละ
แม่นบ่
โอ้ ชมเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะมันออกโฮมใหญ่อยู่นะจ้ะ
ครับ จุ่มเดียว จักดอก
เดี๋ยวพอแกงเลย โอ้ยขาเป็นไอ
ขางามเนาะ
บดดินออกกับ
เพิ่งติ๋ว
หนังติ๋วเนาะจ้ะ
ปลาเดียวกันเนาะ
เดี๋ยวขามเด้อจ้ะ
เด็กข้ามขาเตี้ยครับผม
งามเนาะจ้ะ เอาอยู่
โอ้โห แต่แต่
อืมขาตันๆเนาะจ้ะ อ้าดอก
งามเนาะ
แม่นจ้ะ
งามแห้งครับผม
ลายของงาม จะดอกงามๆเนาะจ้ะ
อืม การกินกันเนาะ
แม่นจ้ะ
เสียดายเด้แกงแสบอยู่ได้นี่
แม่นเบิดอายพุ่น
ปุ้ยแม่นบ่
จ้ะ
เก็บเก็บเก็บ
เป็นเห็ดบดดินเนาะจ้ะ
เก็บเลยแม่เก็บเลย
เอาตามาเลย
อุ้ยคือหลายแต่บาด
บุ้ย
เต็มตาบ่นี่กาวะ
บ่ บ่หู
เก็บมาเท่าเก็บมา
บ่แม่สิเก็บเอง พี่
ให้แม่เก็บจ้ะแม่จะเก็บ
อืมแม่นเบิดอ่ะ
เก็บไว้ไว้แม่ แม่นเบิดตัวทางนี้
แม่น
นี่เบิ่งดอกเพิ่นครับ งามแฮง แม่นเบิดเลยตัวนี้ อุ้ยสิ เป็นเงาเลยน้องเพ่นนี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยๆค่อยๆใจเย็น
ใจเย็นๆก่อนนะ
ๆอันนี้บ่
อืม คือนะ อ้าตัว งามดีครับ
เป็นเหงาเลยเนาะจ้ะ
คือระบาดนี่
โอ้ย
โซกเข้าคางแล้วเด้อครับบาด
ย่างโจนเมื่อย
นะลูกหลานสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับเพิ่นเพิ่นมาแผนกพายกับตาเด้อครับ <laughs> เก็บเลยอีแกเก็บเลย มาให้ลูกเก็บซอยก็บ่ให้เก็บเอาเก็บเลยอีพ่อ
อืม โอ้ข้างคอ
เก็บเลย ลูกชายก็เก็บคือกันเด้อครับแต่ว่าบ่ได้ถ่ายถ่ายแม่
เอาไปทางผีก่อนนะ
เอาเลย เพิ่นก็ออกมาซุ่มๆก่อนครับผม
นี่จ้ะเลาะห้องเนาะจ้ะ
ครับเลาะห้องเลาะค่ำ
โอ้แม่นเบิด
มองบ่ซุ่มกับ
อู้ย
เปิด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  เปิดมีดเพิ่นว่า
โอ้ย มาโผล่สบายเลย
คือเป็นกลุ่มเป็นโงนสิจ้ะ นี่แม่
อุ้ย อุ้ย
เก็บโหลดเก็บโหลด
จะดอกงามๆเนาะจ้ะ
มาเด้อครับบาดนี้มาเก็บเห็ดน้ำหลวงน้ำลานได้บาดนี้
เบิ่งขาเพิ่น
โพดโพได้บาดนี้ โพดโพอีกทีแล้วเนาะน้องเพ่นเนาะ
<laughs> แม่นบ่
แม่นอุ้ยทางพุ่น
อาปาก
ปากละเอาปากมานำอยู่ <laughs> ไต่ใหม่นี่ก็แม่นนั่นนั่นนั่น
อืม เดี๋ยวสิค่อยเปิด
เอา
ค่อยลุ้นไปนำกันเนาะจ้ะ
คอยลุ้นเด้อครับผมลุ้นน้ำหลวงน้ำล้านยาวๆมื้อนี้
บ่
นั่นละนั่นละนั่นละ นาน อีหลีบ่บาดนี้ โอ้ยถึงๆดอกงามเลย
อืมใจเย็นๆอย่าเผาอย่าเผานี่เอาตัวนี้ก็
ใจเย็นๆเด้อครับ ไป อ๋อโอ้ย
ถูกแม่นเบิด
ดอกงามคือกันเดือนนี้ สิได้แยกตาได้มื้อนี้ คันได้หลาย
อืม อย่าเผาเว้า
ดอกเด้อ
มันสิบ่มาน
มานมานคือเก่า
อุ้ย มึงทีละขาเพิ่น้
โอ ยขา งามงาม
อ๋อสูตรเขาขางอยู่ดอกเนาะจ้ะ
ตัวขอคางข้างเราเอ็นกลางครับผมครับผมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าก็หาแต่แนวดีๆมาให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งเด้อครับ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนครับผมนี่น้องเพ่นกลายไปแล้วนี่
ใจ
ดอกบักงามหนึ่งนี่ งามพะโล เออ
เลาะจนลูกชายว่าบ่มี
ลูกชายว่าบ่มีครับผม ลูกชายส่วนเมื่อย พ่อนั่นว่าหาอีกก้อนว่ะ
เอาพี่ อีกหน่อยนึง โอ้ยพูดแม่นเบิดเลย ไป
เอ้ยมีแต่เห็ดเด้อครับน้องน้องเพชร
อุ้ยดอก
ดอกนี่นี่นี่ยังยังยังในงามในงามในงาม นั่นละนั่นละ เอายาวเลยบาทนี่ ยาวไปทางไหนบาทนี่ พี่น้องเพชรเอาเอาตัวนี้ไปเลย นี่ออกเบิดเลยครับเบิ่งนี่ ออกหมดเรื่องเลยวันนี้ โอ้ทางปุ่นแห่งดอกงาม ลุยน้ำหลวงน้ำลานเด้อครับ ครับผมวันสงกรานต์นี่ก็เที่ยวละอย่างระมัดระวังครับผมก็ อุบัติเหตุ เกิดขึ้นได้ทุกเวลาครับผม เล่นน้ำให้มีอย่างมีความสุขเด้อครับ
โอ้ยผุนอ่ะ
ความเพิ่นครับผมฟังความเมียเพิ่นว่า จังคือเก็บรถอีแม่ บักหลายย่างไปทั้งผุนเด้อสิเหยียบเห็ด เบิ่งเห็ด มาเอามาใส่ตานี่ ตาสิสิหาไร ขอนไปทางกระตาเลย สิเก็บหมองไหนเนาะอีแม่บัดนี้คือว่าพี่เลยอีแม่
ใช่
นี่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 งามๆนี่โอ้ย นี่หมองงาม
ยังสนเลย
พี่ยาวขึ้นถึงเลย
แม่นเบิดบ่
อือ เก็บโหลดเก็บโหลด คันบ่เก็บกับบ่มาน คันเก็บจังสิมานเพิ่นว่า อือดึงแห้งโพด
ว่าหลุดมาเลย พูด
เอาใส่เอาใส่เอานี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 ่
เอาใส่ก่อน
นี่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 
นี่เฮ็ดคือข้าง
นี่ล่ามเพิ่นเลย น้องเพ่นเด้อครับเพิ่นมาฝอน มาพอก็ หมูคือขวนอยู่เนาะน้องเพ่นเนาะ
จ้ะ
หมูใหญ่เติบเลยครับหมูละ หม้อแกงหมดละคือ พูดแม่นเบิดตัวละอีแมวทางลงมา
มันมันเหยียบมาแล้วบ่
บ่ฮู้แล้วของบ่เห็นเนาะ คือใบตองโพโลเลยเพิ่น เนาะยาวเลยบาดนี่
มันเบิด
เก็บหนีก่อน ไปว่าเก็บมาเนี่ยนะ สองสามดอกสี่ดอกห้าดอกโอ้ลายอยู่ตัวน่ะ เอาเก็บมาลูกเก็บมา เก็บมาเลยเก็บมาเลย เทิงๆกับแม่น ค่อยๆเปิดไปน่ะ นั่นนั่น นั่นละนั่นละนั่นละ นี่ก็แม่นตัวนี้ นี่นี่ยองซอยกันโหลด
นะคะ ลงดิน ลงมาลง
ลงมาลุมเพิ่นว่า เอา เอายาวๆน้ำลูกน้ำหลานเด้อครับมื้อนี้จะสิเห็นคัก ขอบคุณขอบคุณครับผมที่เขามาซอยเหนือซอยสู้มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม
นะ
ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามครับผมขอบพระคุณทุกๆกำลังใจครับผมขอบพระคุณทุกๆพื้นที่ครับผม มนต์เสน่ห์คนบ้านป่า ก็หาแต่แนวดีๆงามๆนะครับมาให้เบิ่ง เอาได้หนีได้อีแม่ นี่ นี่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  นั่นที่ล่ะ
ขาของเขาคนดิ
บ่ค่าดอก เก็บเก็บ ลามบ่ลามลงหลุมบ่
บ่ทันจักบ่ทันได้เลาะเบิ่ง
นะขาวๆครับผมผมนี่ เต็มเต็มกระตาน้ำใส่หลา ปาดโถ
พี่พี่พี่
เฮ้ย ยังพี่อีกอยู่
พี่พี่พี่
พี่พี่กับบ่พี่น้ำคือวานบ่ ครับมาแล้วครับอ่ะเป็นไง
โอ้ยขึ้นขึ้นเทิงขึ้นเทิงเลย
อ๋อ
พี่
พี่กับบ่พี่น้ำคือวานบ่ อ้าวอ้ายตัวจังว่าจังว่าพี่พี่ภาษาไทยตัว อ้ายอ้ายอ้ายกันตัวอุ้ยทางหลังน้องเพื่อนน้องน้องน้องบัดนี้
ไหน
นี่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 
โอ้ยเป็นเหงาเลยโอ้
เฮ้ยเปิดออกดีๆบ้าง
ย
เออเป็นโงนเป็นโงนเลยบัด ฮะ
ปาดเถอะ
ยังจะเป็นแนว
หุ่นอ้ายอุ้ยงามแน่
เอาเก็บตัวนี้ก่อนซะนะ
ของแสบเด้นี่
โอ้ยของแสบ หนึ่งจำแจวเบิดเท่านั้นครับบางคนบางพื้นที่ครับผมเพิ่นใส่เอาไปพัดเนาะน้องเพื่อนเนาะ
แม่นพัดแสบจ้ะลองเลย
พัดแสบครับผมลองเบิ่งเลย
โอ
โอ้
ย้ค่ะ
ย คือปวดแต่อีแม่
โอ้ยเต็มตาเลยบ่า
ฮะโอ้ยให้เต็มไถ่ท่านเนี่ยครับบ่เต็มมาหลายวันเลย เออ อีอีหลายย้ำลงมาผีเลยเด้ออีแม่
เดี๋ยว
พี่พี่ย้ำลงมาพี่ นี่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 มาเปิดนี่นี่นี่ออกนี่ นี่ยังมีแต่เห็ดดอกงามๆนี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นเห็ดสันเลยบาน
เอาสั่นเลย
นี่
ทำงามบันนี่ ใช่ตัวเห็ดบ่มุนเบิด บู๊ทางสีแห่งผักอีแม่
ไป
พูดทั้งลุมบ่
เอาเอาทางนี้ก่อน
เก็บนี่ก่อน ดอกงามแห้งเลี้ยวไปเห็นซ้ำนี่ถ้าซ้ำนั่นสิซ้ำใด
อุ้ยค่ะใบตองเพนนานะจ๊ะ
ไม่ตองหนาขาใหญ่
เก็บไว้บ่ได้
มุนบ่
ย่านมุนได้ละกระตา
อย่าเอาเบิดโอ้ยอย่าอย่าปาถิ่มที่ละ เอาบ่เบิด
เอากระตาเอากระตา
อู้ทางลุมทางหลุมทางหลุม มาสิมานกับบ่ยากกับผมเลาะจนเมื่อยจนดังเหินเบิด
ลูกชายเถอะ <laughs>
จังมาพออะ
ดังเหิน
เบิดแล้วบ่
เดี๋ยวมีบ่อายทั้งลุม
นี่ละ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 ทั้งหลุมนี่ละทั้งหลุม
โอ้ พี่พี่พี่ โอ้ มาคักสบาย พี่
แต่ยังว่าทั้งหลุมทั้งหลุมเลี้ยวมาซ้ำนี่ซ้ำนี่สิซ้ำใดก็ยังว่า
พี่ พี่
เก็บเลยเป็นหยังอีแม่
ว้ายเห็ดเปิด
อย่าไปปกที่ละทั้งนั้นมีแต่เห็ดน่ะ
บอกอ๋ออ๋อ
เก็บไปเลยเก็บไปเลย
โอ้ ผักแดดๆเลยบ่ะ
เอา สั่นทั้งตากล้องสั่นทั้งอันผู้เห็นเห็ดบาด ขางามแฮะ อีพ่ออีแม่ มาเด้อครับบาด
คอย คอยเปิดคอยเก็บ
มาเบิ่งเห็ดงามนำมนต์เสน่ห์คนบ้านป่านี่มันจังแม่นมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าแม่ใหญ่ว่ะ
บ้านป่าอีหลี
บางมื้อก็บ่มานครับผมบางมื้อก็มานครับผมการหาอยู่หากินก็เป็นเรื่อง
นะ
โชคลาภนำเด้อครับ
มัน แม่นจ้ะ
เพราะว่าบางมื้อก็มานครับผม
มันซุมื้อก็เป็นไปบ่ได้เนาะจ้ะ
แม่นครับก็ บางมื้อก็ถึงว่า บู
มาเบิ่งมาเบิ่ง
๊ย บ่อยากสิเว้า
บ่มีคำสิเว้าจ้ะ
บ่อยากสิว่า โอ้ย ลูกชายจนฮ้องอุ้ยๆนำก้นฮะเก็บบาด คำเว้าคำจาครับผมคำใดบ่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัย
โอ้ยขาขา
พ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเด้อครับ
อ้าย ขาเพิ่น
ขายังบ่ซ้ำดอกได ดอกแห้งคักพี่ทั้งพี่แห้งคัก
เดี๋ยวทางผีบ่ทันเบิด
อีแม่ เอ้ยเอาเก็บมาโหลดเก็บมาเลยเก็บมาเลยครับเก็บมาเลย โอ้
ฮะ ออกโคกเนาะจ้ะ
โอเค ดอกหนาขาใหญ่ ใบตองหนาขาใหญ่เพิ่นน่ะ สโลแกนเพิ่น แต่ว่าหายากเด้อครับใบตองหนา กับลูกหลานก็บ่อยากเคลียร์บ่อยากแห้งแห้งเพราะว่า บางเทื่อมือใหม่เพิ่นก็สอดขึ้นมาอีก
แม่นจ้ะ
ครับมันก็บ่แน่นอนนั่นน้องเพี้ยนกาตามเพชรแล้วนี่ เก็บอู้ผลพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นเอิ้นกันอยู่ว่ายๆอยู่ทางพุ่นเอ้าบ่ว่ากันครับผม คำมาหาอยู่หากิน มันก็แม่น
ข้าน
ข้านครับข้านกี่โก้กี่โกย
มือ
เก็บเห็ดครับผมเก็บจนได้คาน เพราะว่าบ่คานบ่ได้ก็เบิ่งที่ละเห็ดนี่ มีแต่เห็ดครับน้ำหนองเพ็ญนี่กระตานี่ก็สิหาหลายเลย หันทั้งยาวเจ้าทั้งรองเลยน้องเพ็ญบานนี่
เดี๋ยวใจเย็น
นี่ดอกใหญ่ๆนี่เก็บให้แม่ใหญ่เบิ่งแหน่เป็นอัน
ควันตา
เก็บใส่บุญอันให้เป็นขวัญสองขวัญ มนต์เสน่ห์คนบ้านป่านี่คือดอกงามดอกใหญ่ครับ
โอ้ บัดโธ่
นี่ล่ะครับ ขวัญสองมนต์เสน่ห์คนบ้านป่า ใน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมษายนครับผมวันที่สิบสาม
บู
กะกำลังพอครับเนี่ยนี่ เพราะว่ามือมือนั้นก็พอแต่ดอกน้อยๆเนาะน้องเพ็ญเนาะ
เมื่อวานเนาะจ้ะ
มือว่านครับผม มือนี้ก็เล็งดอกงามดอกใหญ่ดอกหนาขาใหญ่ นี่เด้น้องเพ็ญเอาบ่เบิด
เฮ้ย
นี่ เก็บ นั่นละนั่นละนั่นละ เอาขึ้นเทิงบานนี่ค่อยๆขึ้นเด้อครับขึ้นน้ำลูกน้ำหลาน นี่เด้อีแม่
อุ้ยแม่นเบิดเลย
อืม บ่มีคำบรรยายครับมื้อนี้เฮ็ดงามแฮะ ดอกหนา
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเฮ็ดเป็น
เฮ็ดบ่
พวกแม่นเบิด
อืม
เอาดอกนี้ก่อนค่อยอวย มาพี่
นี่ดอกหนึ่ง
เฮ้ย
เอาอยู่บ่ดอกนี่
เฮ้ย
นี่ บ่เห็นครับนี่นี่นี่
โอ้ย
เพิ่นบ่เห็นเด้อครับต้องขอโทษขออภัยครับผมเพราะว่าคือใบตองแห้ง
เนี่ย
แต่ลูกหลานก็พยายาม เช็คให้เบิ่งครับผม เพราะว่าบางเทื่อ เอฟ ซี ก็สิบ่เห็นครับก็เลยชี้ให้เบิ่งครับผมต้องขอโทษขออภัยนำครับผม
ไปขึ้น
ไปเทิงๆไปเทิงๆครับเทิงๆเด้อครับ
อืมเหนื่อยมากจ้ะ
อื
โอ้ยเหงาเนี่ย
มจอยมันคือ
เหนื่อยบึบ
โอ้ยบึบเพิ่นว่าน้องเพ็ญบึ้ย
โอ้ย
เต็มกระตาจอกกอกโอ้ยยุง นั่นดอกหนึ่งในหัวเข่าน่ะ สองคนละแม่ว่ามันดอกหนึ่ง อืมทีละอีแม่ อีแม่คนงาม นี่บ่ทางไหน
ดู
ฮะ
เห็นไหม
เปิดออกเปิดออกให้เบิ่งขาสุดๆจะสิงามแห้งในตา ของพ่อของแม่ อือ โอ้ย
ปานตะเกียบเนาะ
ยาวแห้งครับผมใหญ่ๆครับผมขาหมุกๆขาใหญ่ๆ
อุ้ยเป็นไร
โอ้นี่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  ของใช้ของใช้
พูด
นี่น้องเพื่อน
เออมาปวดจ้ะ
อืม
นี่ดอกยังไง
โพดบ่ ดอกไงเปิงเซิงบ่บาน
อืม
มันคืองามแท้เนาะบานนี้เนาะ
เต็มตาเลยเด้อจ้ะ
ให้แม่ตัดขาให้ พี่พี่ทั้งพี่ ให้ลูกชายลองเบิ่งครับเพราะว่า น่ะ เอาเก็บเลยลูก งามๆนี่ มาทางแม่เบิ่งบาน นี่มันต้องเอาแบบแม่นี่ นี่
เป็นไง
มันจังสวง ฮะ
อุ้ย
มันจะของงามๆล่ะมัน
น้อยก็
โอ้ยตัวแนว
เป็นไงเป็นไงมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นทุกคนทุกคน อุ้ยขาพี่พี่ไอ ดอก
งามเนาะ โอ้ย
โอ้ ย
งามแฮะ
ตัวนี้เป็นเหงาเลย
เป็นเงาเป็นกอเลยครับผม
ถ้าเป็นดอกใหญ่เนาะจ้ะ
ไปเมื่อ
เวลาอวยเนาะจ้ะ
เวลาผมว่านับไปพุ่นอีกหน่อยนึง เออ
อือ
ต่างเที่ยงเที่ยง
โศกมันอยู่เด้อจ้ะ
ต่างเที่ยงเที่ยงต่างเที่ยงเที่ยง
ค่ะมา
นี่ครับเห็ด เห็ดงามๆครับผมเต็มกระตาเห็ดผึ่งแดงอยู่ข้างล่าง
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะเห็ดผึ่งแดงเห็ดผึ่งเจียวอยู่ข้างล่างเนาะจ้ะ
ครับแล้วก็เห็ดผึ่งข้ามแน่นิดหน่อย
ส่วนมากก็จะเป็นเห็ด บดดินเนาะจ้ะ
แม่นครับ
ดอกใหญ่ๆงามๆเด้อจ้ะ
งามครับผม
เป็นเหงาเป็นเหงาเลยเนาะจ้ะ
เป็นเงาเลยครับเป็นเงาเป็นกอเลยครับ
แม่นจ้ะ โศกมานแห้งเติบอยู่เนาะจ้ะมื้อนี้
มานอีหลีอีหลอ มานเฮ็ดเดือนหาครับผมแรงๆ
แต่ดอกงามๆขายาวๆเนาะจ้ะ
ครับผม
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าในเด้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อครับที่เขามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมขอบพระคุณทุกการติดตามครับผมขอบพระคุณทุกๆพื้นที่ครับผม ขอบพระคุณทุกกำลังใจครับผมขอบพระคุณทั้งในและต่างประเทศครับผม ก่อนเสียมลาพาจากกะขออำนวยอวยชัยครับผม ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนครับผมมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับผมให้อยู่มั่นขวัญยืนอยู่เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลาน ไปโดนๆครับผม อำลาพาจากแล้วครับคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับ